ข้าพเจ้า นายคมสัน ณ รังษี ขอให้คำมั่นปฏิญาณ ต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ โดยการขับเคลื่อน ในโครงการ โรงเรียนสุจริตดังนี้ 1 เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 2 เราจะปลูกฝังค่านิยม และความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน 3 เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไป
ให้เป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไป